สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมายืนยันตัวตนบัตรประชารัฐนะครับสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์บัตรประชารัฐต้องยืนยันตัวตนขั้นตอนที่ 3 ให้แล้วเสร็จนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ จะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวข้างบนนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะขึ้นกากบาทสีแดงข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้ว มาครับยืนยันตัวตนกันเลย
สอดทั้งในสอดได้ทั้งสองข้าง
วันนี้มีเจ้าหน้าที่จาก น่าจะเจ้าหน้าที่จาก สำนักงานอบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบ่อซืนนะครับ มี เจ้าหน้าที่มา ทำให้ ที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ รอคิวนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่นะครับ คนที่พี่น้องที่มาทำเสร็จก่อนไปแล้วก็มีนะครับ มาทีหลังก็ต่อคิวรอคิวนะครับทำนะครับ มีเจ้าหน้าที่สาวสวยสองท่านนะครับ มาทำให้นะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ต้องนำบัตรประชาชน และเจ้าตัวมานะครับ ต้องได้สแกนใบหน้าต้องได้ถ่ายรูปนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ ต่อคิวรอนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ต้องนำบัตรประชาชนและเจ้าตัวมานะครับ มายืนยันตัวตนเพราะ ต้อง สแกนต้องได้ถ่ายรูปนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ เจ้าตัวต้องมาเองนะครับ วันนี้อยู่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ มีเจ้าหน้าที่ออกมาทำให้นะครับ ไม่รู้ว่าทางที่อื่น หมู่บ้านอื่น ตำบล อำเภอ จังหวัดอื่น จะทำแบบกันไหมนะครับ น่าจะทำเหมือนกันแบบกันหมดนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะครับ สำหรับท่านใดที่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย ไปตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ google.com นะครับ ว่า ผ่าน การยืนยันตัวตนไหมนะครับ ให้ขึ้น 3 ขีดสีเขียวนะครับ ขีดแรกขีดที่ 2 และขีดที่ 3 นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ถึงจะเปิดใช้งานบัตรประชารัฐในการยืนยันตัวตนขั้นตอนที่ 3 ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย